ตอนนี้จะจะลงจะลงสะพานเนี่ย อย่าเร่งเครื่องเด็ดขาดนะ ถ้าเร่งร้อยก็ไปหมดก่อน ไงบอยปล่อย อ่ะ
แล้วแต่คน
คนยังมีอยู่ อย่าเร่งเครื่องปล่อยมันไป เร่งแล้วปล่อย เร่งแล้วปล่อย อ่าช้าช้า ทางนี้ไม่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 เร่งมือมันก็จะเบรกของมันเอง ทางลงนะเว้ยชันนะเว้ย ถ้าเร่งมันยิ่งอาจจะหลวดอีก แล้วว่า นี่ทดสอบสมองงี้นะ ความสามารถในการลงสะพานนี่นะ อืม อย่าเร่งอย่าเร่งคนไม่มีก็ไม่ต้องเร่งหรอก ค่อยๆลง ค่อยๆลงไป อ๋อเก่งเว้ย ทางชันๆยัง ไปได้นี่เก่ง ทางชันมาก ค่อยๆลง อย่าเร่งเครื่อง ค่อยๆลงนะอย่าเร่งเครื่องนะ หัดหัดใช้สมองใช้สติ อย่าใจร้อน
<laughs> ดีเนาะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วแม่อายุเท่าไหร่
เก้าสิบครับ
โอ้ยเก่งเนาะ
เมื่อกี้ให้เขาเข็นขึ้นมา
โอ้ยเก่งเก่ง
ขับเองเลย
โอ้ยเก่ง
เมื่อกี้เข็นเมื่อกี้ไม่ได้ขับ
อ๋อ
ตอนลงเนี่ยให้ขับเอง แต่ตอนเมื่อกี้ขึ้นมาให้เดินขึ้นมาเอง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ให้ลากขึ้นมาเอง
เก่งขึ้น
เรา เก่งเก่ง อายุเก่งอายุท่านเก๋าจับเหรอ โอ้ยยังเจาะเก่ง
ต้องบังคับอ๋อเรา
เออเพราะว่าเรากลัวคนเลาะกลัวคนเลาะ
มีกำลัง
เออ
ขาจะได้
เออ
ขาจะได้มีแรง
ดีดี
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
ขอบใจขอบใจ
ต้องสู้ๆแข็งแรงนะฮะพี่
เออ อย่าอย่าท้อ ขอให้เราอยู่ได้ทุกวันกำไรทุกวัน
อ่าจ้าจ้า
อือฮึ ระวังรถจักรยาน
คนมันต้องช่วยช่วยตัวเองไง
ใช่ เราต้องสร้างกล้ามเนื้อขาเราต้องหัดเดิน
กะว่าไม่ไหวแล้วเราก็จบแล้ว
ครับ เอาลงมาเข็นหรือเปล่าเมื่อกี้พักมาพักหนึ่งแล้วนะ
เห็นขึ้นสะพานก็เหนื่อยอ่ะ
เอ้ยก็เข็นทางเรียบไม่เหนื่อย เข็นขึ้นสะพานน่ะเหนื่อย ฮะ อีกหน่อยนึง
ไม่เอา
อะไรไม่เอา เมื่อกี้ยังสู้ๆอยู่เลย เมื่อกี้เข็นขึ้นสะพานน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลเองเข็นขึ้นมาได้รถเข็นคันนี้ อืม เนี่ยเดินวิ่งเดินทางเรียบบ้างดิ อืม วันนี้เดินรอบรอบใหญ่นะ เฮ้ยผมตามไม่ทันอยู่แล้วเครื่องจักรกับตีนเนี่ยนะ อามาเดินดีกว่า ฮะ อ้าวไม่เอาจะไปแล้วลูกเดียว เออ หนีกูอีกแล้ว